สวัสดีครับ จากร้านตุ้ยแม่ทอยครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ เป็นรถบังคับพยาบาลนะครับ RC Ambulance Car นะครับ โอ้เท่มากเลยนะครับคันนี้นะครับ เปิดไฟไซเรนได้ด้วยนะ แล้วก็เปิดไฟหน้าได้นะครับ มีปุ่มแยกสวิตช์ให้เรียบร้อยเลยนะ เจ๋งมากเลยครับ โอเค มีรีโมทให้ด้วยนะ ตามหน้ากล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ โอ้เท่มากๆครับ ราคาไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะ ราคาไม่ถึงพันครับ เป็นของเล่นที่ราคาประหยัดนะครับ เด็กๆ คุณน้องๆ หนูๆ นะครับ เล่นได้สบายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่า let's go ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นรถที่วิ่งทั่วๆไปนะครับ เรามีไฟไซเรนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นรถที่ราคาประหยัดเล่นสนุกครับผม ขอบคุณมากครับ โอเคครับ หากเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆ คุณพ่อคุณแม่นะครับ อยากได้นะครับ โทรสั่งได้เลยนะครับ กับร้านตู้แม่ทอยครับ เบอร์โทรก็ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแม่ทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะ www.madtoy.com แล้วก็มี Facebook ด้วย Facebook ก็ชื่อร้านแม่ทอยเลยพิมพ์ตรงตัวได้เลย จะแชทมาสั่งก็ได้ หรือว่าจะโทรสั่งกิ้งกังก็ได้นะครับ ได้ทั้งแชทแล้วก็ทั้งโทรนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดปุ่มกระดิ่งติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปของเล่นรีวิวใหม่ๆ นะครับ โอเค บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ Let's go เย้